ต้อนรับเทศกาลกินเจนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มทำเมนูแรกกันเลยนะคะ นี่ค่ะกะเพราของเรา นี่นะคะ เมนูอาหารทั้งหมดนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมามาพาทำเป็น Cooking Vlog กันนะคะ แต่ว่าวันนี้พิเศษหน่อย ต้อนรับเทศกาลกินเจนะคะ ก็จะเป็นเมนูเจ วันนี้เป็นเมนูเจทั้งหมดเลยนะคะ ที่เราจะแชร์กันเนาะ นี่เป็นวัตถุดิบที่ใช้ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ตัวผักนี้เราใช้ผักที่เรามีได้เลยนะคะ ถ้าที่บ้านมีผักอะไรอยู่ก็ใช้ได้ตามนั้นเลยนะคะ วันนี้เราใช้เป็นกะหล่ำนะคะ บรอกโคลี เห็ดหอมเนาะ แล้วก็อันนี้เรียกว่าอะไรนะ ข้าวโพดอ่อนนะคะ แครอท ฟักทองนะคะ เห็ดเข็มทอง แล้วก็ขิง วันนี้เราจะทำเป็นเมนูขนมหวานด้วยหนึ่งอย่างนะคะ แล้วก็พวกเต้าหู้อันนี้ก็ไปซื้อมาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ว้าย อันนี้เป็นคนอเจเนาะ แล้วก็ผงปรุงรสเจ ฟองเต้าหู้แผ่นนะคะ เต้าหู้ก้อน แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อไก่ เป็นเนื้อไก่แบบเนื้อไก่เจอะค่ะทุกคน เป็นไก่เส้นเนาะ จากโปรตีนเกษตรนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากหั่นวัตถุดิบเตรียมไว้ก่อนเลยนะคะ วันนี้พวกกะหล่ำเราก็จะเอามาใช้ทำต้มเห็ดหอมนะคะ เป็นต้มกะหล่ำเห็ดหอมเนาะ เป็นเบสของเมนูเจวันนี้นะคะ หั่นนี้ก็ตามสะดวกได้เลยนะคะทุกคน ใครชอบ หั่นแบบไหนเนาะ อันนี้ถ้าเรา ผ่าเอาแกนข้างในเขาก็กินได้เหมือนกันนะคะ บรอกโคลีวันนี้เราก็จะทำเป็นผัดผักแบบเจนะคะทุกคน อันนี้เพื่อความสะดวกเราก็จะทำทีเดียวหลายๆเมนูเลยนะคะ แล้วก็เก็บเข้าฟรีซไว้เนาะ เข้าช่องตู้เย็นไว้นะคะ เขาก็จะอยู่ได้ เจเรากินทั้งหมดเก้าวัน ก็เอามา เฉลี่ยเฉลี่ยกัน แต่ละวันแต่ละเมนูนะคะ ก็จะสะดวกไม่ต้องไปหาอีกนะคะ แครอทนี่เราจะทำเป็นสองแบบนะคะ ไว้ทำเป็นผัดผักเนาะ ก็คือจะทำเป็น สไลด์สไลด์นะคะ แล้วก็เป็นฝอยๆ กับอีกแบบหนึ่งก็คือทำต้มนะคะ อันนั้นเราก็จะหั่นเป็นแว่นๆนะคะ ทุกอย่างเลยนะทุกคน ทั้งหั่นทั้งอะไรนะคะ ก็คือแล้วแต่สะดวกแล้วแต่ชอบได้เลยนะคะ อันนี้ถ้าใครชอบกินแบบเป็น เป็นเส้นๆยาวๆเนาะ แข็งๆอ่ะ ก็ทำแบบนั้นได้เหมือนกันนะคะ ถ้าส่วนฟักทองอันนี้นะคะ เราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆเนาะ อันนี้เราจะเอาไปทำ ฟักทองต้มขิงนะคะ หั่นเป็นชิ้นตามชอบได้เลยนะคะทุกคน นี่นะคะขิงที่เราจะเอาไปทำเมนูฟักทองต้มเนาะ นี่นะคะสำหรับ เมนูขนมหวานของเรานะคะ นี่นะคะ วัตถุดิบที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดนะ เป็นเห็ดเข็มทองนะคะ อันนี้ใช้ทำเมนู เข็มทองอบกรอบนะคะ อันนี้ฟักทองกับขิงใช้ทำเมนูฟักทองต้มขิงนะคะ แล้วก็อันนี้ผักผักนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นต้มจืดนะคะ ส่วนอันก็เป็นเครื่องปรุงกับตัวเนื้อสัตว์นะคะ เออไม่ใช่เนื้อสัตว์เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะทุกคน ลืมแล้วอะ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเอ็มขึ้นให้อีกทีนึงเนาะ แล้วก็พวกเต้าหู้อะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวไปเริ่มทำเมนูแรกกันเลยนะคะ มาเริ่มกันที่เมนูแรกนะคะ เราก็จะทำต้มก่อนเนาะ เพราะว่าต้มใช้เวลานานสุดนะคะ เดี๋ยวเราจะเจียวเห็ดหอมเขาให้หอมก่อนนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยกะหล่ำเลยนะคะ ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ เป็นซีอิ๊วขาวเห็ดหอมเจเนาะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยนี่นะคะ ตัวผงปรุงรสเจนะ ใส่ลงไปเลย ก็แครอทของเรานะคะ จะผัดพอให้เขาสลดนะคะ แล้วค่อยเติมน้ำตามลงไปพอผักเขาเริ่มสลดนะคะ ตอนนี้เราก็จะเติมน้ำลงไปได้เลยนะคะ เติมจนให้เขาท่วมเลยนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยนี่เลยค่ะ คนอร์ก้อนเราเนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดฝาตุ๋นเข้าไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวระหว่างนี้เราก็ไปทำเมนูต่อไปกันนะ ต่อไปนะคะ ก็เป็นเมนูผัดผักนะคะ เราก็จะใช้เต้าหู้อันนี้แทนเนื้อสัตว์นะคะ ใส่ลงไปในนี้เนาะ เดี๋ยวเราเอาไปหั่นให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ต่อไปเป็นเมนูผัดผักนะคะ เราก็จะตั้งกระทะใส่น้ำมันเลย แล้วก็ตามด้วยผักที่เราเตรียมไว้นะคะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ เราจะเติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้ แล้วก็ผงปรุงรสเหมือนเดิมเนาะ ผัดไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ให้บรอกโคลีเขาเริ่มสุกแล้วก็เดี๋ยวตามด้วยแครอทแล้วก็ค่อยใส่เต้าหู้ครั้งสุดท้ายนะคะ พอบรอกโคลีเริ่มสุกแล้วก็ใส่แครอทลงไปได้เลยนะคะ พอทุกอย่างเริ่มได้ที่นะคะ ก็ใส่เต้าหู้ของเราลงไปเลยค่ะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันรอเขาได้ที่นะคะ รอเต้าหู้อีกหน่อยหนึ่งเนาะ ให้น้ำซึมเข้าไปแล้วก็ ปิดไฟยกลงรอเก็บใส่กล่องได้เลยนะคะ ระหว่างเรารออยู่หม้อต้มจืดเราก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เต้าหู้ลงไปด้วยนะคะ เต้าหู้แผ่นอันนี้เนาะ แล้วก็ตุ๋นเขาต่อไปเรื่อยๆจนเราได้ความนิ่มของตัวผักกาดที่เราต้องการนะคะ ถ้ารู้สึกว่าสีเขาชืดไปใส่ซีอิ๊วดำลงไปนิดนึงนะคะทุกคน นี่นะคะ แล้วก็ตุ๋นต่อเลยนะ นี่นะคะ ตัวเนื้อไก่เขาเหลือเนาะ เนื้อไก่จากโปรตีนเกษตร เดี๋ยวเอ็มจะทำเป็นกะเพรา ไว้ทานนะคะ เป็นสต๊อกกะเพราเนาะ จริงๆก็เหลือที่เป็นโปรตีนเกษตรที่ซื้อมานะคะ ที่เป็น เออเขาทำเป็นอะไรนะ อ๋อหมู หมูสามชั้นทุกคน แต่ว่าอันนั้นเดี๋ยวเอาไว้เผื่ออยากกินอย่างอื่นนะคะ อันนี้เราก็ทำเป็นเบสไว้เผื่อไม่มีอะไรกินนึกไม่ออกก็เอามากินได้นะคะ กะเพราวันนี้เราก็จะตำพริกแบบไม่เผ็ดมากนะคะ แล้วก็ไม่ใส่กระเทียมนะคะทุกคน สำคัญเลยนะคะ ก็คือไม่ใส่กระเทียมเนาะ เพราะว่าเจไม่ให้ทานกระเทียมนะคะ แล้วก็ไม่ให้ทานรสจัด แล้วก็จะใส่แค่พอ มีรสชาติเล็กน้อยนะคะ ต่อไปเราก็มาทำผัดกะเพรากันนะคะ ผัดกะเพราแบบเจเจเนาะ ก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกนะคะ จะมาไปปั่นเลยเนาะ แล้วก็โปรตีนเกษตรนะคะ เป็นเนื้อไก่เนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เหมือนอยู่นะทุกคน <laughs> แล้วก็ตามด้วย ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมเหมือนเดิม เอาผงปรุงรสนะคะ แล้วก็ใส่กะเพราของเราลงไปเลยค่ะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ถ้าอยากให้สีดำหน่อยก็เติมซีอิ๊วดำ ลงไปเล็กน้อยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะรอเขาเย็นแล้วก็ตักเก็บใส่กล่องไว้นะคะ ต่อมานะคะก็เป็นเมนูขนมหวานของเรานะคะ เราก็จะเอาขิงลงไปต้มก่อนนะทุกคน ต้มเขาไปเรื่อยๆจนรอเขาน้ำเดือดอีกทีหนึ่งก่อนนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดนะคะ เราก็ใส่ฟักทองลงไปได้เลย ต้มต่อไป สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ลองคอยจิ้มจิ้มฟักทองดูนะคะ ไม่เอานิ่มมากแต่ว่าไม่ถึงกับแข็งนะคะ จิ้มลงไปได้นะคะทุกคน ระหว่างรอต้มฟักทองนะคะ เราก็จะมาเอากับข้าว ลงสต๊อกกันนะคะ ลงกล่องกันเนาะ ก็จะตักแบ่งไว้ปริมาณแบบสำหรับหนึ่งมื้อพอดีนะคะ นี่ค่ะกะเพราของเรา นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ถ้าเกิดใครเออ ใส่เป็นน้ำอยากทานหวานหน่อยก็ใส่เป็นน้ำตาลทรายแดงลงไปก็ได้นะคะ ความหวานก็แล้วแต่ชอบเลยแต่ว่าเอ็มจะ ทำเป็นอย่างนี้เลยเนาะก็คือไม่ใส่น้ำเชื่อมเพิ่มนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปจัดใส่กล่องกันเลยค่ะ ก็สต๊อกอย่างสุดท้ายของเรานะคะก็คือ ต้มนะคะ ความเปื่อยนี่แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ของเอ็มเท่านี้ก็คือพอแล้วเนาะ นี่นะคะเมนูอาหารทั้งหมดนะ ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะใช้เป็นเบสในการทานเจในปีนี้นะคะ แล้วก็ที่เหลืออยากทานอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวไปซื้อที่ร้านเขาทำเอา อันนี้เผื่อแบบว่าฉุกเฉินเนาะ เราไม่ได้หาซื้อหรืออะไรก็มาหยิบเอาใส่ตู้เย็นไว้ แล้วก็เวลาจะทานก็หยิบมาเวฟได้เลยนะคะ จะประมาณนี้นะคะทุกคน ขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะคะ กินเจปีนี้ขอให้ทุกคนอิ่มหนำสำราญแบบไม่อดนะคะ ในเจทั้งเก้าวันเลยเนาะ แล้วก็ให้อิ่มบุญกันทั่วหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ